ช่องของเราก็มี live stream ด้วยนะครับ ทุกวันเวลาตี 5เป็นต้นไปนะครับ เข้ามาดูกันได้ รับชมกันได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่องรักดูซัมติงกับผม Luckgame ครับ วันนี้เราจะมาแชร์ monster ที่เอาไว้สู้กับตัวรังพญาแมงมุมกันนะครับ ก็จะเป็นเลเวล 15 แล้วนะครับ ก็ไม่เคยรีวิวตัวเลเวล 14 หรอก แต่ว่า 15 ผมว่าน่าจะมีหลายๆคนที่อยากรู้นะครับ อ่ะผมกดเข้าเลยแล้วกันนะครับ ก็ทีมที่ผมใช้นะครับก็จะมี 3 ตัวด้วยกันนะครับ ได้แก่นาโอมินะครับหรือว่าแมวลมนะฮะตัวแชนนอนหรือว่าพิกซี่ลมนะครับ แล้วก็ตัวเฮลเลียครับเป็นตัวฮาร์ปี้มืดนั่นเองนะครับ 3 ตัวนี้สำคัญมากในการลงดันของตัวรังพญาแมงมุมเวล 15 นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ปิด damage ได้เร็วนะครับ ก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับว่าตัวออเบียเนี่ยผมโดนหักพลังด้วยนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูแล้วกันนะครับ ก็โดนหักพลังไปนะครับ ผมก็จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่โดนหักพลังหรือว่าพลังไม่บวกเพิ่มตรงเนี้ย ให้กดเข้าเกมไปก่อนครับ ผมกดเข้าเกมแล้ว แล้วก็รอนะครับ ให้หยุดก่อนนะครับ ให้กดหยุดไปนะฮะให้ไปที่อาวุธแล้วก็สลับเป็นอาวุธธาตุลมนะครับ พลังมันก็จะโดนหักนะครับ ให้กดออกไปนะครับ หรือว่ากดตรงขวาบนก็ได้นะครับ กดออกด้านล่างนะฮะขวาล่าง กดโอเคครับ แล้วก็ไปที่เตรียมตัวครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะงงว่าเอ้ยผมทำอะไรวะนะครับ นี่มาดูตรงนี้เลยนะครับ ตัวพลังต่อสู้ของตัวออเบียมันเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าผมไปสลับอาวุธให้กับตัวออเบียนะครับ ซึ่งอาวุธเนี้ยมันชนะท่ากับตัวไอพญาแมงมุมเว้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยใช้อาวุธธาตุลมก่อนนะครับ วิธีการเช็คก็คือให้มาเช็คตรง กรอบตัวละครของตัวออเบียครับ ว่ามันเป็นสีอะไร ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือใช้ธาตุลมแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา auto แล้วกัน 2 รอบนะครับ ไป เดี๋ยวตัว rune นะครับ ผมจะเปิดภายหลังแล้วกันให้ท่านผู้ชมมาดูทีมเบื้องต้นนะครับ ตัว skill เนี่ยผมเปิดเป็น ให้ตีท่าหนึ่งนะครับ เปิดประมาณนี้ก็ได้นะครับ ที่มันชนะได้ก็บอสมันไม่ค่อยมี damage นะฮะ ก็เลยง่ายๆเลยฮะ อันนี้รอบแรกครับผ่านไป ดู rune นะครับ rune ก็ถ้าเป็นเวล 15 ก็ได้ง่ายขึ้นเนาะ เพราะว่า ตัวดันมัน drop rune แดงได้ง่ายนะครับ หรือว่า rune ในตำนานนั่นแหละนะครับ
You'll start from the saved point.
มาอีกรอบหนึ่งครับ ลองเช็คความ ชัวร์นะครับ อันนี้ก็เป็นท่าที่ลด damage เรานะครับ ก็ยังชัวร์อยู่นะ ก็ค่อนข้างจะชัวร์เลยครับสำหรับตัว พญาแมงมุมนะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดู rune กันครับ มาดูแชนนอนนะฮะหรือว่าตัวพิกซี่ลมกันนะครับ ตัวพิกซี่ลมเนี่ย stat เนี่ยค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอ่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวแชนนอนเนี่ยผมใส่ rune มั่วนั่นเองนะครับ ผมขอแนะนำอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะ ก็คือให้ท่านผู้ชมเนี่ยอัพ skill ให้เต็มนะครับสำหรับตัวแชนนอน ปลุกพลัง ให้หมดนะครับ แล้วก็อัพเลเวลตัวแชนนอนให้มัน 70 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปดู rune กันก่อนก็ได้นะเผื่อแบบใครอยากทำตาม ก็คือใส่ rune เลือดนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้เลย บาง rune ก็ออฟไม่ค่อยสวยหรอกนะครับ แต่ว่า ก็ใส่ไปให้พลังมันนะดันได้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะให้ มันเป็นคะแนนสีเขียวนะครับ ก็คือมากกว่าของบอสนั่นแหละคะแนนนะฮะ ประมาณนี้ตัวแชนนอนง่ายๆเลยแต่ไอ้2ตัวเนี้ยค่อนข้างยากแล้ว เรามาดูตัว rune ของนาโอมิกันนะครับ หรือว่าแมวลมนะครับ ผมใส่2เซตด้วยกันนะครับ ได้แก่เซตดาบแล้วก็เซตโทสะนะครับ ตัวเซตดาบเนี่ยจะบวกเพิ่มนะครับ ตัว crit rate 12%แล้วก็ตัวโทสะเนี่ยจะบวกเพิ่มตัว crit dam 40% นะครับ ก็คือเน้น boost damage นั่นเองนะครับ เรามาดู rune แรกกันก่อนนะครับ rune แรกนี่ก็เน้นไปทางที่ ATK กับตัว crit dam นะครับ ส่วน crit rate เนี่ยตัวแมวมันไม่ค่อยเน้นอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมี rune ที่ใส่ตัว crit rate เยอะเนี่ยแนะนำนะครับเปลี่ยนเป็นตัว ATK หรือว่า crit dam ก็ได้นะครับ rune ที่2นะครับก็ออฟหลักผมเชียร์ไปทาง ATK เปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของออฟรองก็เป็น crit dam กับ crit rate ก็ได้ แต่ว่าเราก็เน้นไปทางตัว crit dam แล้วกันนะครับ แล้วก็ rune ที่3นะครับก็เชียร์ไปทางตัว crit dam เป็นหลัก แล้วก็ตัว crit rate เป็นรองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใส่ไอตัวหนังสือศิลาได้เนี่ยก็ใส่ไปด้วยนะครับ วิธีการใส่ก็คือเพิ่มพลังนะครับ แล้วก็ตัวใช้เอฟเฟกนะครับ ซึ่งมันก็สามารถใช้เอฟเฟกตรงนี้ได้เหมือนกันครับไล่เวทมนต์ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะฮะ ออฟที่ 4 ผมก็จะแนะนำเป็นตัว crit dam นั่นเองนะครับ ถ้าดันให้เวล15 ได้ก็ดันไปนะครับ แล้วก็ในส่วนออฟรองออฟรองก็คือ4ออฟเนี้ยนั่นแหละนะครับ ก็จะแนะนำเป็นตัว ATK เป็นหลัก ถ้าบวกให้มันเข้าเป็นขั้น 4 ได้เนี่ยก็จะดีมากนะครับ ให้ตัวเลขมันประมาณเลข 3 เลข 4 ขึ้นก็จะดีนะครับ แล้วก็ส่วน crit rate เนี่ยถ้าเน้นก็เน้นน้อยๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวแมว crit rate ไม่ค่อยสำคัญมากขนาดนั้นนะครับ ออฟที่ 5 นะครับ ออฟที่ 5 ก็นี่เลยตามนี้เลย 3 อย่างที่ต้องเน้นก็คือ ATK crit dam แล้วก็ตัว crit rate นะครับ ถ้าเป็น ATK flat หรือว่าถ้าเป็น ATK ที่ไม่มีเปอร์เซ็นต์น่ะ ก็ จะดีมากครับ แต่อันนี้มันเป็น def ที่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ส่วนออฟที่เราจะเน้นก็คือตัว ATK เปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัว crit dam นั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นออฟรองไปบวกติดปะปลายก็ได้ครับ แต่ไม่ต้องขนาดบวกขั้น 4 นะครับ ออฟที่ 6 นะครับ ก็ออฟหลักควรจะเป็น ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เน้นไปเหมือนเดิมนะครับ เน้น crit rate ก็ได้ เน้น crit dam ก็ได้นะครับ เรามาดูออฟหลักกันก่อนนะครับ ออฟหลักเนี่ยก็ตัว ATK นะครับเป็น 3769 แล้วก็ในส่วนของ crit rate ของตัวแมวของผมนะครับ ก็จะอยู่ที่ 51.4% แต่ว่าผมอยากจะลดเหลือ 55 เพื่อที่จะเอาไอ้เศษ 15% เนี่ยไปยัดใส่ crit dam เพื่อที่ให้ตัวแมวต่อยแรงขึ้นไปอีกนะครับ หรือว่าเวลาเราเอาไปใช้คู่กับฮาร์ปี้อยู่แล้วอะคือแน่นอนครับมันติด3 buff นะครับ ถ้าคุณเอาตัวแม่นยำเอฟเฟกไปนะฮะก็เลยอยากดันแค่ 55% ก็พอนะครับสำหรับตัวแมวนะครับ ถ้าทำได้ก็จะทำนะครับ แต่ว่าอันนี้ตัว rune 246 ของผมมันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ crit dam นะฮะ crit dam ของผมก็ 240 นะครับ ก็ตามที่ว่าเลยก็คือเดี๋ยวเอาตัว crit rate มาดันก็ได้นะครับ หลักการก็ประมาณนี้นะครับกับตัวของแมวนั่นเองนะครับ ตัวเฮลเลียหรือว่าฮาร์ปี้มืดเนี่ย ATK อยู่ที่ 3,200นะครับ แล้วก็ตัว crit rate 85 นะครับ แต่ถ้าดัน 100 ได้ก็จะดีนะครับ เพราะว่าเอาไปลงหลายคอนเทนต์ได้นั่นเอง แล้วก็ตัว crit dam ความจริงถ้ามี rune ดีๆ ก็ดันเยอะได้นะ แต่อันนี้ rune ผมไม่ค่อยเชียร์ <laughs> สักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็แม่นยำเอฟเฟกนะครับ ถ้ามีเกิน 50 จะดีมาก แต่ว่าอันนี้ผมมีน้อยนะ ถ้ามีเกินมันก็จะทำให้ทีมชัวร์ขึ้น เพราะว่าเวลามันตีติดพวก debuff หรือว่า CC เนี่ย มันจะทำให้แมวเราชกได้ต่อเนื่องมากขึ้น หรือว่าชกทำ damage ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้ามันมีบางตาเนี่ยแปะ debuff ไม่ติดเนี่ยจะซวยนะครับ เพราะฉะนั้นออฟตัวแม่นยำเอฟเฟกอ่ะก็จะสำคัญกับตัวเฮลเลียเหมือนกันนะฮะ ออฟแรกครับ ก็จะไปเน้น 3 อย่างก็คือตัว crit dam crit rate ATK นะครับ ออฟ2ควรจะเป็น ATK เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับออฟหลัก แล้วก็ออฟรองควรจะเป็นตัว crit dam กับ crit rate นั่นเองนะครับ ออฟ3ก็เน้นทาง crit dam crit rate แม่นยำเอฟเฟกนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ใส่ได้เลย อันนี้สวยนะครับ อันที่ 4 นะครับก็เป็น ATK เปอร์เซ็นต์ก็ได้ หรือว่าจะเป็น crit dam ก็ได้นะครับ ออฟรองเป็น crit dam crit rate แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือแม่นยำเอฟเฟกนะครับ ออฟ5ครับก็จะเป็น ATK เปอร์เซ็นต์ตัว crit dam อีก2ออฟก็ควรจะเป็น crit rate แล้วก็ตัวแม่นยำเอฟเฟกนะฮะ ออฟที่ 6 นะครับก็คือตัว ATK เปอร์เซ็นต์นะครับเป็นออฟหลัก แล้วก็ออฟรองเนี่ยควรจะเป็น crit rate crit dam แล้วก็แม่นยำเอฟเฟกนะครับ ถ้ามี 3 อันนี้จะ perfect มากนะฮะสำหรับตัวฮาร์ปี้ก็มีประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับ ใครที่ชอบใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นกำลังใจกับช่องผมแล้วก็ตัวผมเองด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย